จงหลีกเลี่ยงการตำหนิหรือกล่าวโทษตัวเอง ข้อความจากฮิลาริออน ที่รักทั้งหลาย ตอนนี้ชาวโลกจำนวนมากมายกำลังรู้สึกว่าในบางช่วงเวลาพวกเขาก็จะรู้สึกเบิกบาน กระปรี้กระเปร่า และมีแรงบันดาลใจอย่างมาก แต่ในบางช่วงเวลาพวกเขากลับรู้สึกหมดแรง เหน็ดเหนื่อย ง่วงนอน หงุดหงิด หรือมีอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาอย่างมากแทน ซึ่งอาการเหล่านี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ แม้ว่าพวกคุณจะมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะคงอยู่ในความสมดุล และอยู่ในสภาวะที่จิตใจสงบให้ได้มากที่สุดแล้วก็ตาม ดังนั้นในช่วงเวลาที่เกิดอาการเหล่านี้ขึ้น มันจึงจะเป็นการดีที่สุดที่จะให้อภัยตัวเองเสียในทันที แล้วนำเอาอารมณ์ความรู้สึกและความคิดอื่นๆที่จะทำให้พวกคุณรู้สึกเบิกบาน และมีกำลังใจขึ้นมาได้ มาใส่แทนอารมณ์ความรู้สึกและความคิดที่ทำให้พวกคุณไร้พลังอำนาจเหล่านี้เสีย และจงย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าพวกคุณกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ ซึ่งในกระบวนการที่มวลหมู่มนุษยชาติ ดาวเคราะห์โลก และสิ่งมีชีวิตทุกๆชนิดที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ไม่เคยประสบมาก่อนเลย และมันก็เป็นกระบวนการที่พวกคุณทุกๆคนได้เลือกมาแล้ว ว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของมันด้วย นี่คือช่วงเวลาที่พวกคุณจะต้องนำเอาความสามารถในการปรับตัว และความยืดหยุ่นของตัวเองออกมาใช้แหละ แต่สิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือ จงสุภาพอ่อนโยนกับตัวเองให้มากกว่านี้ และจงคอยเฝ้าดูความคิดของตัวเองให้ดี ถ้ามันมีความคิดไหนที่คอยแต่จะตัดสินชี้ถูกผิดให้กับตัวเองอย่างร้ายกาจอยู่แล้วก็ ก็จงเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงมันเสีย โดยปกติแล้วพวกคุณทุกๆคนมักจะใจดีกับผู้อื่นมากกว่าที่จะใจดีกับตัวเอง ดังนั้นจงเริ่มหันมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองได้แล้ว เป็นเพื่อนผู้คอยสนับสนุนและเกื้อกูลตัวพวกคุณเองอยู่เสมอ และเป็นเพื่อนที่จะรักตัวพวกคุณเองอย่างไม่มีเงื่อนไขอยู่เสมอด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่พวกคุณมักจะมอบให้กับคนอื่นๆ ไปแล้ว ทำไมพวกคุณถึงไม่ยอมมอบให้กับตัวเองบ้างล่ะ การที่ใครสักคนจะมีความเคารพในตนเอง และให้เกียรติตัวเองนั้น มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวแต่อย่างใดเลย เพราะว่าถ้าปราศจากความรักและการยอมรับตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว พวกคุณก็ไม่อาจที่จะไปรักคนอื่นๆได้อย่างจริงใจ เพราะว่าในเวลาที่พวกคุณกำลังมีความสุข และกำลังมีความรู้สึกดีๆ กับสิ่งดีๆทั้งหลาย มีกำลังส่องแสงสว่างออกมาจากตัวพวกคุณเองอยู่นั้น มันก็จะเป็นการง่ายกว่าที่พวกคุณจะสามารถมองเห็นสิ่งดีๆเหล่านั้นในตัวผู้อื่นด้วย ช่วงเวลาใดก็ตามที่เหตุการณ์และความเป็นไปต่างๆในชีวิตของพวกคุณ ดูเหมือนว่าจะหนักหนาสาหัสและยากเกินกว่าที่จะรับมือไหวด้วยวิธีการที่ถูกต้องดีงามแล้วล่ะก็ นั่นแหละคือช่วงเวลาที่พวกคุณควรจะต้องหยุดซะก่อน แล้วพักสักครู่หนึ่ง เพื่อไปทำอะไรอย่างอื่นแทน ที่จะนำพารอยยิ้มมาสู่ใบหน้า และนำพาเสียงหัวเราะมาสู่จิตวิญญาณของพวกคุณเอง จงอย่าไปจริงจังกับตัวเองหรือจริงจังกับสถานการณ์ต่างๆให้มากจนเกินไปนัก เพราะว่าถ้าพวกคุณหยุดคิดสักครู่ พวกคุณก็จะรู้ว่าพวกคุณคือคนคนหนึ่งที่กำลังพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่เสมออยู่แล้วในทุกๆสถานการณ์ จงหลีกเลี่ยงการตำหนิหรือกล่าวโทษตัวเอง เพราะว่านิสัยเหล่านี้จะไปฉุดรั้งพวกคุณเอาไว้ให้อยู่แต่ในเส้นทางที่ไร้พลังอำนาจเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จะมีแต่พวกคุณเองเท่านั้นที่จะสามารถทำเพื่อตัวเองได้ และมันก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระลึกเอาไว้ในใจเสมอด้วย และการใช้เวลาเพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนแก่นแท้ของตัวพวกคุณเองให้ได้อย่างมีคุณภาพอยู่บ่อยๆ ก็จะสามารถช่วยชาร์จพลังงาน และช่วยทำให้สนามพลังออร่าของพวกคุณทั้งระบบ มีพลังงานกลับคืนมาเหมือนเดิมได้ ด้วยวิธีการที่เป็นบวก และเป็นประโยชน์ต่อตัวพวกคุณเอง มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องปลูกฝังนิสัยใหม่ๆ และวิถีทางใหม่ๆ ในอันที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นให้เกิดขึ้น โดยการหันมาจดจ่ออยู่แต่กับสิ่งดีงามทั้งหลายที่มีอยู่แล้วภายในตัวของพวกคุณเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละคือแก่นแท้ และก็คือตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณเองแหละ จงให้โอกาสตัวเอง เพื่อส่องแสงสว่างอันสวยสดงดงามของตัวเองออกมา สู่สถานการณ์ต่างๆ ที่เคยฉกฉวยพลังงานอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวพวกคุณเองไป โดยการที่มีนิสัยชอบด่าว่าตัวเอง ที่ได้ทำในสิ่งที่พวกคุณเข้าใจกันไปว่ามันคือสิ่งที่ผิดไป ซึ่งโดยความน่าจะเป็นจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่พวกคุณคิดเอาไว้เสมอไปก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วจงรักตัวเอง รักตัวตนทั้งที่เป็นมนุษย์นี้ของตัวเอง และตัวตนที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าของตัวเองด้วย เพราะว่าพวกคุณคือส่วนผสมอันยอดเยี่ยมของทั้งสองสิ่งนี้ และที่พวกคุณลงมาเกิดบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ก็เพราะด้วยเหตุผลนี้นั่นเอง และเมื่อใดที่พวกคุณสามารถทำเช่นนี้ได้แล้ว มันก็จะกลายไปเป็นแรงพลังที่จะเกื้อหนุนให้คนอื่นๆ สามารถที่จะยอมรับและผสานรวมเอาทุกๆแง่มุมของความเป็นตัวตนของพวกเขาเอง ให้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเมื่อใดที่พวกคุณรู้สึกสะดุดและรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้แล้วล่ะก็ ก็จงเริ่มมองหาโปรเจกต์ใหม่ๆทำเสีย เช่นไปเรียนอะไรบางอย่างที่พวกคุณเคยคิดว่าอยากจะเรียนมานานแล้ว เป็นต้น หรือแม้แต่ด้วยวิธีการจัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในห้องต่างๆในบ้านของตัวเองสมัย ก็ยังได้เลย เพราะว่าบางครั้งด้วยวิธีการทำเช่นนี้ มันก็ทำให้พวกคุณรู้สึกถึงพลังงานใหม่ๆอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ และพวกคุณก็อาจจะได้พบว่าแรงพลังในการสร้างสรรค์ของตัวเองกำลังหลั่งไหลไปตามแรงบันดาลใจและการเนรมิตอยู่ก็เป็นได้ จงมีศรัทธาและมีความเชื่อมั่นต่อวิญญาณเบื้องบน และจงทำตามการชี้นำทางและการกระตุ้นของพวกเขาที่พวกคุณได้รับมา เพราะว่าพวกคุณกำลังได้รับการชี้นำทางอยู่ เพื่อให้พวกคุณสามารถไปถึงจุดจุดที่พวกคุณได้เลือกเอาไว้แล้ว บนเส้นทางชีวิตของตัวเองได้อย่างพอเหมาะพอดี จงมีศรัทธาต่อความสามารถของตนเอง และจงมีศรัทธาต่อทางเลือกต่างๆที่พวกคุณกำลังเลือกอยู่ โดยใช้หัวใจเป็นผู้นำทาง และจงมีศรัทธาในตัวเองด้วย เพราะว่าพลังงานใดก็ตามที่พวกคุณกำลังใช้อยู่เพื่อการนี้ ล้วนเป็นพลังงานที่จะถูกใช้ไปเพื่อทำให้เป็นผลสำเร็จทั้งสิ้น เพราะว่าพวกคุณคู่ควรกับมัน พวกเราอยากจะขอย้ำเตือนพวกคุณอีกครั้งหนึ่งว่า พวกเราทั้งหลายที่อยู่บนโลกอันสว่างไสวเรืองรองนี้กำลังอยู่กับพวกคุณตลอดเวลา และก็จะอยู่ข้างๆพวกคุณเสมอด้วย เพราะว่าพวกคุณคือผู้ที่พวกเรารักและห่วงใย และก็ความรักและความห่วงใยของพวกคุณก็คือสิ่งที่โลกนี้กำลังต้องการอย่างมากอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าความรักของพวกคุณจะมีพลังอำนาจในการเยียวยารักษาอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งไม่เพียงแต่จะมีพลังอำนาจในการเยียวยารักษาตัวพวกคุณเองเท่านั้นนะ แต่มันยังจะมีพลังอำนาจในการเยียวยารักษาคนอื่นๆอีกจำนวนมากมาย ที่อยู่ภายในรัศมีแห่งการส่งผลกระทบของพวกคุณด้วย จงยอมรับเป็นเจ้าของพลังงานอำนาจของตัวเองเสีย และจงยืนหยัดขึ้น จงยอมรับเป็นเจ้าของชีวิตที่สวยสดงดงามและยิ่งใหญ่ที่พวกคุณมาที่นี่เพื่อที่จะมามีมัน พวกคุณแต่ละคนคือจิตวิญญาณที่ทรงพลังอำนาจและอลังการและเหลือเชื่อดวงหนึ่ง มันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะต้องยินยอมให้ความจริงในข้อนั้นเข้ามาสู่ขอบเขตแห่งการส่งผลกระทบของพวกคุณเองเสียที พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ วันนี้รักตัวเองแล้วหรือยังคะ ดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจ ดูแลร่างกายของตัวเอง รักตัวเองให้เต็มที่ค่ะ แล้วความรักนั้นก็จะส่งรัศมีแผ่ออกไปถึงผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะเราคือหนึ่งเดียวกันค่ะ ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังคลิปเสียงของพี่ฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ